Hey, y'all, come look at this.
เสื้อโกโกวาสควิดเกมเท่ระเบิดอย่าลืมไปซื้อกันนะเท่มาก เสื้ออีโมจิสายรุ้งสามตัวอย่าลืมไปซื้อกันนะสอง Robux เองสวยมาก โอ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มัน เรือนจำลาบูบูนะคะ ก็กลับมากับช่องเราอีกแล้ว deedoung นั่นเองวันนี้ก็จะมาเลย แบบเรือนจำลาบูบูนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปแสดงบทกันต่อนะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยลืมไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เมื่อวานวันครูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แต่คลิปนี้นะคะเราจะเราจะอัดไว้แต่ไม่รู้จะลงวันไหนนะคะ ก็แต่งวันครูนะ ก็ไม่มีคอนเทนต์นะคะ ที่จะทำวันครูก็เลยคิดว่าจะไม่ทำคอนเทนต์วันครูนะคะ ก็ ขอโทษด้วยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปสำรวจห้องก่อนดีกว่ามันเป็นตุ๊กตาลาบูบูนี่นะ ตุ๊กตาลาบูบู สีน้ำตาลแล้วก็มีดีนะเขามีห้องน้ำให้เราเนี่ย เออเดี๋ยวไปดูทีวีก่อน โอ้ยมีแต่ลาบูบูเต็มเลยอ่ะฉันหล่อแล้วนะอันนี้เอาไม่ได้ไหมไม่ได้ เป็น เสีย Robux เฮ้ยแล้วข้างนอกนี่มันลาบูบูนี่นะ เฮ้ยน้ำมันลาบูบูสีรุ้ง เราพร้อมกันไปหรือยังเราไปกันดีกว่า พี่ขึ้นไปก่อน เออลืมไปเลยนะคะ ว่าวันนี้เราฉีดวัคซีนด้วยนะคะเจ็บมาก อ่ะไป โอ้เรามีแรงนะคะเพราะว่าเราเป็นครูนะคะเราตัวใหญ่โจมตีต่อไป อืมเรามีแรงเราเป็นผู้ใหญ่เราเป็นครูนะ เดี๋ยวต้องกระโดดขึ้นไปอืโอเคขึ้นไปกันเลย โอ้ยนี่มันสีรุ้งนี่นะ กดเลย นี่เราเรามีกล้าม อ่ากระโดดกระโดดอ่า step มี step อันนี้เหมือนต้องใช้ไขควงนะ นี่ไงไขควงหาง่ายๆอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอ่าทุบไป ห้องลาบูบู มีห้องลาบูบูด้วยแต่เข้าไปไม่ได้ ไม่เป็นไรอุ้ยนี่มัน ลาบูบูสีรุ้งแล้วนั่นมัน ลาบูบูจอมโหดร้ายนี่นะ ลาบูบูเราต้องรีบไปกดปุ่มวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยครูต้องรีบแล้ว ครูดีจังครูดีโดต้องรีบแล้วเอ้ยลาบูบูอย่าทำอะไรฉันเลยฉันเป็นครูนะ เฮ้ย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  ไปไปลาบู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  ลาบู เย่เราหนีขึ้นมาได้แล้วลาบูบูคงจะแบบ โอ๊ยทำไม deedo มันยากจังเลยเนี่ยตาม deedo มันยากมา นี่เราต้องไปกดปุ่มนะคะแล้วก็กดแล้ว อ่ากระโดดเข้าไปได้อุ้ยเรามีแรงกระโดดได้หรอเนี่ยเราเป็นครูนะ อ่าอุ้ยเราอยู่ในห้องน้ำนะเนี่ยโอ้นักเรียนห้องน้ำกลิ่นเหม็นจังเลยนะเนี่ยทำไมนักเรียนในห้องน้ำได้เหม็นขนาดนี้ โอ้ยนี่มันอุนจิ โอ้ย โอ้ยอุนจิไม่นะทำไมนักเรียนไม่ราดซบไม่ลาดห้องน้ำเนี่ยโอ้ห้องนี้ขาวสะอาด ครูขออุนจิหน่อยนะ อือ อุ้ยแล้วห้องนี้ล่ะอุ้ยห้องนี้นี่มันทางออกนี่นะ เราต้องขุดลงไปอุ้ยค่อยๆขุด เออต้องทำให้สมจริงหน่อยนะเพราะวันนี้ไปฉีดวัคซีนมา ยังเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลยได้แค่จับ โอ้โอ้เราไปฉีดวัคซีนมาต้องเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย ทีเราอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย หรือว่านี่จะเป็นหลังโรงเรียนนะกระโดดไปก่อน โอเค อะไรเนี่ยกระโดดไป เออมันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วมันจะล้มหรือเปล่านะ ไม่น่าจะล้มนะอุ้ยนี่มันอะไรอ่ะกระโดดเหรอ อุ๊ยอันนี้มันจะพังอันนี้มันจะพัง มันไม่พังเหรอ แต่ยังไงยังไงก็รีบไปก่อนเผื่อมันจะพัง อุ้ย มันจะพังหรือเปล่าเนี่ย เหมือนอันนี้จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะน่าจะต้องกระโดดข้าม อุ้ยข้างในจะมีอะไรอ่ะ บ่อแห่งต้องเข้าไปได้นี่ อย่าโกงกันเลยนะเราเป็นครูเราฉลาด ฉลาดนิดอุ้ยนี่มันนักเรียนคนเดิมนี่นะนักเรียนไปเรียน โอเคค่ะครู ไปเรียนไปเลยอ้าวกลับมาทำไมเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนครูใช่ไหมใช่ค่ะมาเล่นก็ได้มา เหมือนว่าอันนี้จะเป็นลูกฟุตบอลที่เด็กผู้ชายเตะกันแล้วมันจะโดนพวกเรานะ เฮ้ยเด็กๆอย่าอย่า อย่าเตะแรงมันจะโดนครูกับนักเรียนแล้วน่ะ ใช่ค่ะ โอเคเราผ่านแล้วเด็กๆอย่าเตะแรงกันนะไม่งั้นเดี๋ยวครูจะลงโทษเฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ยลาบูบูสีลุงเหรอเฮ้ยนี่มัน เพื่อนลาบูบูนี่นะ นี่มันห้องน้ำเหรออะไรอ่ะ กดเหรออ๋อว้าวลาบูบู <laughs> เอาไหม เดี๋ยวนี้มันแน่แน่นอน ลาบูบู เข้าไปเร็วใช่หรือเปล่าเนี่ยกระโดดเข้าไป อ่า แกขึ้นมาไม่ได้หรอก อุ้ย <laughs> ทะลุกำแพงไปเลยเหรอ ใส่ตัวหนักไม่เจ็บทะลุได้อืมกระโดดอืม ไปไปกันต่อไปกันต่อ อุ้ยที่ไหนเนี่ยอย่าเดินตกนะไม่งั้นเดี๋ยวโซเซ เดี๋ยวเดี๋ยวโซเซโซเซ แล้วเดี๋ยวจะตกไป อ่ะกด อะไรเนี่ย อ่ะสับคันโยกนี่นะ อ๋อเราต้องขึ้นไปนะ ข้างบนจะมีอะไรรออยู่เนี่ย แต่ว่าเราคงต้องวิ่งหนีลาบูบูงั้นเหรอ เฮ้ย ไม่เอานะ อะไรอ่ะ เขาให้เรากินน้ำเดอะแฟตเหรอ เฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอก มันเป็นแค่ มันเป็นแค่หนังมันไม่มันไม่มีจริงหรอกน้ำเดอะแฟต แต่ก็เริ่มเริ่มหิวน้ำแล้วคอแห้งเดี๋ยวลองชิมสักหน่อยนะกันเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยสิบบาทถูกซะด้วยอะ จ่ายไปเลยค่ะอ่าหยอดเข้าไปหยอดเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราหยิบกันเลยดีกว่าอืม กินกินกิน เฮ้ยรู้สึกมีพลังเฮ้ยเฮ้ยไหนลองวิ่งสิเฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วเนี่ยเฮ้ยฉันไม่ได้ออกแรงเยอะนะเนี่ยฉันแค่เดินเองอะฉันไม่ได้วิ่งนะเนี่ยเอ้ยหรือว่าวิ่งวะฉันไม่รู้เหมือนกันอะอุ้ยน้ำเดอะแฟตมีจริงเหรอโอ้ my god จะเอาไปลง TikTok ละ เฮ้ยมันดีจริงๆเลยมันสามารถวิ่งได้ สงสัยเราคงไม่ต้องเล่นวิ่งหนีลาบูบูแหละอ้าย เราคงต้องวิ่งหนีตัวเอง หรือวิ่งไปไกลจากที่นี่ไม่งั้น ลาบูบูอาจจะกินเรา ไป ไป โอเคไปกันต่อเออฮึบ ฮึบโอ๊ยเรามีแรงเยอะขึ้นมากเลยเนี่ยพอกินน้ำอันเนี้ยน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ศักดิ์สิทธิ์มากอ้ากลับไปกลับไป ไปกันต่อ โอเค เราไปกันต่ออุ้ยค้างเครื่องค้าง เมื่อกี้ถ่ายรูปมานะ โอเคไปไปไป ไปทำหน้าปกอุ้ยนี่มันลาวานี่นะ อ่าไปกระโดดอ่ากระโดดมีแรงมีแรงอุ้ยนักเรียนหายไปไหนหมดเนี่ยนักเรียนรอครูใช่ไหม อุ้ยตรงนั้นจะมีอะไรอ่ะ สงสัยคงหลอบแหละ หรืออาจจะมีของดีเดี๋ยวครูขออนุญาตปีนก่อนนะ อ่าครูปีนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ด่าน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเราไปหยิบบันไดกันก่อน ไหนบันไดค้นหาบันไดเราต้องหาบันไดให้เจอนะ หรือเปล่านี่ห้องเก็บของหรือเปล่านักเรียนมีไหมมีค่ะ อันนี้เปิดสิอ๋อมีจริงด้วย โอ้ไปกันเลยไปกันเลย ต้องค่อยถือนะอย่าให้มันชนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้มนะมันจะทับ ดูไปดูมานักเรียนตัวสูงกว่าครูอีกมั้งเนี่ย อ่า นักเรียนปีนได้หรือเปล่าปีนได้ค่ะ เดี๋ยวบอกได้ไง ครูอะปีนไม่ได้แต่นักเรียนอะ ปีนไม่ปีนได้ไหม ปีนได้ค่ะ อ๋อ ไหนอะทำไม ทำไมของนักอ้าวดันทำไม ทำไมของนักเรียนมันล่องหนน่ะ ทำไมของนักเรียนล่องหนนะ อ่าเปิดได้แล้วฮึบอ่าฮึบไปไปไป นักเรียนขึ้นมาได้แล้วนะครูขึ้นมาได้แล้วนะนักเรียน ครูไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะไม่รอกันเลย เฮ้ๆไม่เป็นไรหรอก ครูต้องไปสั่งงานนักเรียนอีกเนี่ยนักเรียนครูเนี่ยอยู่ๆครูหลับอยู่แล้วครูก็ warp มาที่ไหนก็ไม่รู้อยู่ๆครูก็ warp มา ที่เตียงอะไรก็ไม่รู้อะแล้ว ทีนี้ก็จะต้องมาหนีลาบูบูอะไรก็ไม่รู้นี่มันตะแกรงนี่นะ ตอนนั้นครูกำลังสั่งการบ้านเลยไม่รู้ว่านักเรียนท่องคาถาอะไรหรือเปล่าทำให้ไม่ได้การบ้านเนี่ย โชคดีไปเลยอ๋อ กระโดด warp มาพอดีตอนนี้ก็คงจะมีความสุขเล่นเกม Roblox สุดเท่เลยเนี่ย อ่าไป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 โอ้ ครูหัวขาดแล้วนักเรียนช่วยด้วย เราต้องไปตรงไหนเนี่ยอ๋อต้องไปตรงนี้แน่เลย เราก็เราก็หาอยู่ตั้งนานเนาะครูก็หาตั้งนาน อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ นี่ทางอะไรอ่ะมันไปได้ด้วย ครูเป็นคนที่สงสัยต้องเดินไปทางเดิมนี่หว่ามีสองทางแน่เลยนักเรียน มันก็มีแค่สองทางนี้แหละเออเรางงเลยวะ ครูงงนะนักเรียนช่วงนี้ครูงงหน่อยครูเบอร์หน่อยเพราะว่า ครูเนี่ยครูแก่แล้ว อุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ย บั๊กอะไรเนี่ยนักเรียนมันบั๊กอะไรครูไม่รู้จัก อ๋อนี่เหรอนักเรียน ครูต้องกระโดดไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเจ็บวัคซีนเจ็บวัคซีนไม่เป็นไรครูเจ็บขาด้วยไม่เป็นไร อ่ะ กระโดดลงไป เพื่อเกิดไหมอืม โอเค ไป เราขึ้นกันเลยดีกว่า ครูมาแล้วนักเรียนเดี๋ยวครูจะไปสั่งการบ้านครูต้องชนะแล้วแน่ๆเลย นี่เดี๋ยวครูก็จะไปสั่งการบ้านหนักๆยี่สิบหน้า เย้ครูชนะแน่เลย ไปกันเลยเดี๋ยวก็คงจะเป็นทางออกสินะ เฮ้ยทำไมทางออกมันมืดเลยเฮ้ยทำไมทางออกมันมืดเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่ทางออกนะไม่ครูต้องเล่นอะไรเนี่ย อืมครูต้องอยู่ในนี้ไปอีกกี่วันกี่ปีกี่ชั่วโมงเนี่ย อืมโอ้นักเรียนช่วยครูด้วยครูไม่ครูไม่ไหวแล้วครูโดนพัดเนี่ย ครูไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรนะนักเรียนเดี๋ยวครูจะไปต่อเพื่อไปสั่งการบ้านนักเรียนนะ ครูต้องมาตรงนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยนักเรียนช่วยด้วย ช่วยครูด้วย นักเรียนช่วยครูด้วยอ่าครูขึ้นมาได้แล้วเป็นไงนักเรียนเก่งไหม อ่าครูมาเจอกับลาบูบูหลักสิ อันนี้เราต้องหนีลาบูบูเฮ้ยนี่มัน อะไรเนี่ย พ่อครัวแม่ครัวลาบูบูนี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราลาบูบูเดินมาแล้วไปใกล้ๆไปใกล้ๆลาบูบู เราต้องหนีใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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  ลาบูบูอย่าทำอะไรครูเลย เฮ้ยลาบูบูอย่าทำอะไรครูเลยลาบูบูครูยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย ครูทำอะไรผิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยลาบูบูอย่าเพิ่งครูขอถ่ายรูปก่อนดิ ลาบูบู อะไรเนี่ยลาบูบูมันยังไม่ตุยด้วยนะเนี่ย ไปหยิบปืนก่อน เออบาซูก้าบาซูก้า เออมาชิวๆ อ่าลาบูบูต้องตุยเย่แน่ๆ เราต้องฉวยโอกาสนะลาบูบูเออไปไปอ้าลาบูบูอย่าทำอะไรครูเลย ครูก็ทำเพื่อนักเรียนเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลาบูบูจะไปจัดการนักเรียนครูแล้วเดี๋ยวครูก็จะโดนหักเงินเดือน ไปลาบูบูไปติดเสาไปเดี๋ยวครูจะล่อไปติดเสานะนักเรียนทุกคน <laughs> มันติดเสาแล้ว มันติดเสาทุกคน ดูเลือดครูสีนักเรียนเดี๋ยวครูจะตีนะ ลาลาบูบูติดแผนการครูแล้ว มาไปลาบูบู ลาบูบูผมไปเฝ้าพระอินทร์ยังไป เออลาบูบูตุยแล้วโอ้แล้วดูเลือดครู จะตุยเหมือนกันเนี่ย อ๋อนักเรียนมาดีนักเรียนไปกินไปกินข้าวไปกินข้าวไปพักผ่อนตรงนู้นนะไปหยิบฟรีได้เลยตอนเนี้ย ตอนเนี้ยลาบูบูมันยึดโลกแต่ครูช่วยแล้ว นักเรียนรีบกินข้าวและรีบเข้าห้องเรียนนะเหมือนนักเรียนจะโดนวาร์ปมาด้วยนะเนี่ย อ่ะโอ้ยนี่มันสไลเดอร์นี่นะอ้าสไลเดอร์อะไรเนี่ยโอ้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 ยสไลเดอร์อะไรเนี่ยโอ้ยครู ครูเวียนหัวครูเวียนหัวครูมีโรคประจำตัวเนี่ย แล้วครูต้องขึ้นไปยังไงเนี่ย ครูขึ้นไปไม่ได้อ่ะอ๋อนี่มันบันไดนี่นะครูตาถั่วขอโทษนักเรียน โอเคตอนนี้เรามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนักเรียนฝากเป็นกำลังใจให้คุณครูดีโด้ด้วยนะอุ้ยเราต้องออกไปได้แล้วใช่ไหม ยังไม่จบอุ้ยครูต้องหลบเซครูต้องหลบเลเซอร์โอเคชิวๆมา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 โอ้ยคุณครูแต่ต่อต่อมาครูไหวอยู่แล้วนักเรียน เร็วๆขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปเร็วๆไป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 โอเค เป็นไงนักเรียนรอบสุดท้าย ชิวๆโอเคไปกันต่อ โอเคต้องไปทางไหนเนี่ยยังไม่จบอีกอุ้ย จะบอกนะว่าตรงนั้นน่ะ เราต้องไปสู้กับ ใครอะ ครูไม่รู้ เราใช้แค่อันเดียวเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างนะเดี๋ยวครูจะใช้แค่อันเดียวครูต้องค่อยๆเดินลงไปนะ ว่าเดี๋ยวครูจะเจ็บ อ่า ครูมีโรคประจำตัวไง เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะมันใช้ได้อันเดียวก็ใช้ได้แล้วเรียนจะกระโดดลงไปทำไมล่ะ ทำไมมันหยิบไม่ได้เนี่ย โอ้ยเกือบตกเกือบตก อืมอันเดียวใช้ได้เป็นไงบอกแล้วครูบอกแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูนะนักเรียน นี่เป็นไงครูบอกแล้วว่าครูอ่ะใช้อันเดียวได้อุ้ย ออกไปจะเจออะไรเนี่ย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะ นักเรียนทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะด้วยการกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะฮะสามสองหนึ่ง เฮ้ยน้ำมันบอสลาบูบูนี่นะ ไปกันเลยยิงพี่เกน ลาบูบูยังไงลาบูบูก็ต้องตุยเพราะลาบูบูมันไม่เก่งหรอกฉันน่ะเก่ง ต้องยิงทั้งสองคนนี้เหรอใช่เฮ้ยลาบูบูอย่าทำอะไรครูเลยครูมันตัวเล็ก เฮ้ยลาบูบู เฮ้ย ลาบูบูจะทำอะไรครู อาทิตย์เอ้ยลาบูบูจะทำอะไรครู ชีสทำไมมันผลไม้เหรอมันผลไม้ เอ้ยลาบูบูตุยแล้วลาบูบูกากมาก ลาบูบูแพ้ผลไม้เหรอ เฮ้ยลาบูบูกากมากเลยอ่ะยิงนิดเดียวก็ตุยแล้วอ่ะกากสุดๆเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งรถออกไปสินะ เออเราจะได้ไปสั่งการบ้านนักเรียนยี่สิบหน้าแล้วเย้ โอเคครูจะพุ่งชนแล้วนะแล้วครูก็จะพุ่งชนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยครูนึกว่าครูจะเลยไปแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันเลยนะนักเรียนเดี๋ยวครูจะไปแล้วนะเดี๋ยวครูจะได้ไปสั่งการบ้านยี่สิบหน้าให้นักเรียนเย้ ครูน่าจะต้องไปทางนี้นะนักเรียน โอเคไปเราขึ้นบันไดกันไปเลยนะ ครูจะได้ไป สั่งการบ้านนักเรียนยี่สิบหน้าแล้วโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ จะได้ไปสั่งการบ้านนักเรียนยี่สิบหน้าแล้ว เย้ดีใจจังเลย โอเคไปกระโดด ปึ๊บครูก็เริ่มอยากจะไปล้าแล้วแต่ครูต้องสอนการบ้านนักเรียนยี่สิบหน้าก่อนสั่งการบ้านนักเรียนยี่สิบหน้า แล้วพอเสร็จเดี๋ยวครูก็จะกลับบ้านไป ไปจบแล้วใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยวครูจะไปสอนนักเรียนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งการบ้านนักเรียนยี่สิบหน้านะคะก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กันอีกทีจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูขอนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปสอน นักเรียนก่อนนะคะไม่ใช่สอนนักเรียนสิสั่งการบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะไปกันเลย โอเคไปสอนกันนะคะ โอเคเราจะขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วนะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย